ชีวิตมันน่าเศร้าครับ สายตาสั้นครับ แก่แล้วเนี่ย โกหกหน้าตายนะครับผมไหนใครเคยโกหกผมบ้างครับ ทุกคนแหละผมรู้ทุกคนแหละ ทุกคนมีความจำเป็นต้องโกหก รักเดียวใจเดียวเหรอ ถ้าทุกคนเป็นเหมือนผมได้ก็ดีสินะ ผมนี่ไม่เคยแบบว่าส่งสายตาให้แฟนคลับคนอื่นเลย คือแบบ ทุกครั้งที่เราเห็นคนใส่เสื้อฟ้าเราจะแบบรู้สึกเฮ้ย น่ารักจังเลย บางคนใส่เสื้อสีอื่นก็งั้นน่ะ ไม่ใช่ นะ ไม่รู้ครับ <laughs> นะก็ ดีใจวันนี้นะครับเหมือนบรรยากาศคอนเสิร์ตใหญ่เลยเนาะนะครับมีป้ายไฟเยอะๆแบบนี้ มีเขาแดงๆนะครับผม มีเสียงหัวเราะ ทั้งเสียงสาวๆทั้งเสียงเคี้ยวหมากอยู่ มันก็สอดประสานกันไปนะครับเป็นความรู้สึกที่ครบรสจริงๆภูมิใจที่ตัวเองมีวันนี้นะครับมีคนที่รักเราทุกเพศทุกวัยทุกวัยจริงๆนะครับ ก็ ล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดมา สาขาเพลงไทยนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม Popular Vote นะครับผมขอบคุณแฟนๆที่ช่วยโหวตให้ผมได้รางวัลนี้นะฮะรู้ว่าทุกคน เหนื่อยมากนะครับทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะมัธยัสถ์กันมากกับการที่ต้องทำอะไรครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้ครับมันคือความสามัคคีจริงๆมันคือความ จริงๆไม่ใช่แค่แฟนคลับหรอกผมเชื่อว่ามันก็มีส่วนของทั้งประเทศด้วยใช่ไหม นะเราต้องคิดตัวเองเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน นะ มันเป็นมหาชนไงนะครับคนทั้งประเทศทั้งประเทศ มหาชน นะ เพลงต่อไปครับเพลงนี้ เป็นเพลงที่ให้ทุกคนเลยจริงๆ เป็นเพลงที่ อยากจะบอกว่าที่ผมมีวันนี้ได้ที่ผมเป็นGun Napatวันนี้ได้นะครับที่เรามาถึง4 ปีวันนี้ได้ ไม่ใช่เพราะใครเลยฮะ เพราะเธอทั้งนั้น เอาปรบมือตามได้ครับผม Yeah. รู้ไหมว่ามันดียังไง รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่ รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นฉันยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้า โลกที่มีแต่ความว่างเปล่า ฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ก็ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอ สุดที่รัก ดียังไง รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่ รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นฉันยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ ขอดูมือหน่อยแล้ว เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ก็ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รักโซโล่ สุดที่รัก ขอบคุณครับขอบคุณมากๆฮะ ของผมครับ เอามาเคาะเข้าจังหวะ อะไรนะ กีตาร์หล่อ คนน่ะ สำออยสำออย จริงๆแล้วไม่ค่อยได้เล่นกีตาร์เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า เพื่อเป็นแฟน เพื่อ Gun Napat Charity ครั้งที่ 4 วันนี้เนี่ย ผมยินดีมากๆจริงๆที่จะเล่นเพลงเพราะๆเล่นเพลงอาจจะผิดบ้างอะไรบ้างก็ฟังให้มันไม่ผิดแล้วกันนะครับผม เป็นเพลงที่ วันนี้เราจะเล่นให้เข้ากับบรรยากาศโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับผม มีอะไรจิบกันไหมมีอะไรจิบกันไหม ไม่มีฮะ ดีแล้วดีแล้วเป็นสิ่งไม่แอลกอฮอล์เป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม ดังป่ะดังป่ะ ได้ยังครับ ผมมาได้ยังผมอะพร้อมยัง ขอโทษนะครับขัดข้องทางเทคนิค นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว วงผมเนี่ยจะบอกว่าวงเฟรนเป็นวงที่พัฒนาการได้อย่างยิ่งยวดมากนะครับผม ก็ เห็นจากเครื่องแต่งกายของเพื่อนผมแล้วนะฮะ ไม่ต้องถามว่าของตัวเองหรือเปล่า ไอ้กบของผมฮะเสื้อของผมแล้วก็ เฮียเบิร์ดของผมอีกเหมือนกันครับผม จำได้ไหมตัวนี้จำได้นะ ผ่านมือของตัวเองผ่านมือของตัวเอง คำนึงยืนหน่อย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 วันนี้หล่อวันนี้หล่อมาก กบ มักจะเป็นอย่างนี้แหละ คือเวลาที่เขาเจออะไรแบบของเก่าๆอ่ะ ของที่เขาเคยกรี๊ดดังมากๆมาแล้วอ่ะ แล้วพอเขาไปเจอที่มันที่ดีกว่าเว้ยพอเขาไปเจอ ที่แบบเฮ้ยน่ามองกว่าเขาก็จะแบบ เป็นธรรมดาวันนี้ก็ ผมก็มองแต่ละคนก็แบบเฮ้ยก็กันนี่หว่าอะไรเงี้ยก็รู้ว่า เราก็จะพูดต่อไปเรื่อยนะครับให้กีตาร์ดัง ปูนยังไม่ได้พูดถึงปูนเลยมือกลองมือกลองยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย แจ็คเก็ตของผมอีกเหมือนกันครับผม วันนี้